ดาวซัลโวสูงสุดของแชมเปี้ยนลีก วิกเตอร์ โอซิมเฮน คืนที่สำคัญในแชมเปี้ยนลีกได้มาถึงแล้ว วิกเตอร์ โอซิมเฮน ยิงแฮตทริกช่วยให้กาลาตาซารายเอาชนะอาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัมในเกมแชมเปี้ยนลีก กองหน้าวัย 26 ปี ใช้เวลาไม่ถึง 20 นาที ก็สามารถทำแฮตทริกแรกในรายการนี้ได้สำเร็จ และยืนยันสถานะของเขาในฐานะกองหน้าที่น่ากลัวที่สุดคนหนึ่งของยุโรป โอซิมเฮน กองหน้าชาวไนจีเรียของกาลาตาซาราย ขึ้นสู่ตำแหน่งผู้ทำประตูสูงสุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2025-2026 ได้สำเร็จ จากแฮตทริกสุดน่าตื่นเต้นในเกมที่ทีมของเขาเอาชนะอาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัม 3-0 ที่สนามโยฮัน ครัฟฟ์ อารีนาในอัมสเตอร์ดัม เมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเป็นการแข่งขันนัดที่ 4 ของรอบแบ่งกลุ่ม ด้วยผลงานระดับปรมาจารย์ล่าสุดนี้ โอซิมเฮนทำประตูรวมกันได้ 6 ประตู แซงหน้า 3 ผู้เล่นอย่างคีเลียน เอ็มบัปเป้ของเรอัลมาดริด แฮร์รี่เคนจากบาเยิร์นมิวนิก และเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำได้คนละ 5 ประตู การทำแฮตทริกได้บนเวทีสูงสุดของฟุตบอลสโมสรยุโรป ถือเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่สำหรับนักเตะระดับแนวหน้าของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หลังจบเกม โอซิมเฮนกล่าวว่าโอลูโซซันในลากอสบ้านเกิดของเขาช่วยหล่อหลอมให้เขากลายเป็นคนอย่างที่เขาเป็นอยู่ในทุกวันนี้ จากพื้นดินที่แห้งแล้งในโอลูโซซันย่านที่มีแต่ความยากจนในลากอสไนจีเรีย เรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งได้เริ่มขึ้นอย่างเรียบง่ายณที่นั้น วิกเตอร์ โอซิมเฮนคือเด็กที่ชีวิตไม่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาสูญเสียมารดาไปตั้งแต่ยังเด็ก และต้องเผชิญกับความยากลำบากนานานับประการ แต่ท่ามกลางความมืดมิด เขายังคงมีศรัทธาและความฝันอันแรงกล้าที่จะหลุดพ้นจากชีวิตที่รันทด โอซิมเฮนเคยต้องขายน้ำดื่มกลางท้องถนนที่เต็มไปด้วยการจราจรที่คับคั่ง เพื่อนำเงินมาจุนเจือครอบครัว แต่ภายใต้ความลำบากนั้น เขากลับค้นพบความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ และฝึกฝนทักษะการเล่นฟุตบอลด้วยความรักและความทุ่มเทสุดหัวใจ ทุกหยาดเหงื่อที่รินหลั่งคือคำมั่นสัญญาที่เขามอบให้ตัวเอง ว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องนำพาครอบครัวไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น เรื่องราวของวิกเตอร์เปรียบดังบทกวีแห่งชีวิตที่ร้อยเรียงขึ้นจากความมืดมิดสู่การโบยบินอันเจิดจรัสบนฟากฟ้าลูกหนัง เขาคือนกอินทรีที่ถือกำเนิดในเงามืดของสลัมโอลูโซซัน ที่กินขยะและคราบฝันร้ายกลายเป็นเชื้อเพลิงแห่งความมุ่งมั่น ชีวิตวัยเยาว์คือต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอด ต้องเร่ขายน้ำขวด และของจิปาถะตามท้องถนนที่พลุกพล่านของลากอส เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิต และความหวังอันลิบหลีของครอบครัวที่ไร้เสาหลัก เขากล่าวถึงเมืองโอลูโซซันว่าเป็นสถานที่ที่น่าอัศจรรย์เพราะเขาได้เรียนรู้บทเรียนชีวิตจากชุมชนแห่งนี้ และเขายังกล่าวเสริมอีกว่าทุกครั้งที่เขาไปไนจีเรีย เขาจะมาที่นี่เพื่อแสดงความขอบคุณเสมอ 3 ประตูของโอซิมเฮนทำให้เขากลายเป็นผู้ทำประตูสูงสุดในรายการนี้ โดยทำไป 6 ประตูจาก 3 นัดในแชมเปี้ยนลีก กาลาตาซารายอยู่อันดับที่ 9 ของตารางคะแนนลีก มี 9 คะแนนจาก 4 นัด แฮตทริกฮีโร่ของวิกเตอร์เขาโขกอย่างชาญฉลาดในนาทีที่ 59 จากลูกครอสบอลของเลรอยซานเน่ และในนาทีที่ 66 และ 78 ก้าวขึ้นมาและฝังจุดโทษจากการยิงจุดโทษอันแม่นยำของเขา ไม่เปิดโอกาสให้แรมโกปาสเวีย ผู้รักษาประตูของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ความทะเยอทะยานสู่แชมเปี้ยนลีก ความรักที่มีต่อกาลาตาซาราย และแรงบันดาลใจของดิดิเย่ ด็อกบา และการเติบโตในลากอสที่หล่อหลอมตัวตนของเขาในยุโรป ผมมาจากครอบครัวที่ยากจนมาก ผมเป็นลูกคนสุดท้องจากพี่น้องทั้งหมด 7 คน ผมสูญเสียคุณแม่ไปตั้งแต่ยังเด็กมาก และคุณพ่อก็เสียชีวิตในปี 2020 เว็บไซต์ของยูฟ่ารายงานคำพูดของโอซิมเฮนหลังจากกาลาตาซารายเอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม โอลูโซซันหล่อหลอมให้ผมกลายเป็นคนแบบที่ผมเป็นอยู่ในทุกวันนี้ และถึงแม้ผมจะไม่อาจพูดได้ว่ามันมอบสิ่งดีๆมากมายให้กับผม แต่ที่จริงแล้วโอลูโซซันสอนบทเรียนชีวิตให้กับผม ซึ่งช่วยให้ผมผ่านพ้นเส้นทางชีวิตมาได้ นับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมากองหน้าชาวไนจีเรียมีจุดหมายปลายทางในใจเพียงแห่งเดียว นั่นคืออิสตันบูล เขาอดทนรอขณะที่นายหน้าทำงานเพื่อปิดข้อตกลงกับประธานสโมสรนาโปลีออเรลิโอ เดลอเรนติส โดยเชื่อมั่นว่าอิสตันบูลคือจุดเริ่มต้นบทต่อไปของเขา นับตั้งแต่ย้ายมาอิสตันบูล โอซิมเฮนทุ่มเทกับงานของเขาอย่างเต็มที่ ทำในสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุด นั่นก็คือสร้างความแตกต่างในแดนหน้า สโมสรแห่งอิสตันบูลเซ็นสัญญาถาวรกับโอซิมเฮนจากนาโปลีในช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติใหม่ในลีกตุรกี ซึ่งรายงานมูลค่า 80 ล้านยูโร โอซิมเฮนและกาลาตาซารายสายสัมพันธ์ที่ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง สร้างขึ้นจากเป้าหมาย ความไว้วางใจ และความสนุกสนานร่วมกัน จุดเปลี่ยนมาถึงเมื่อในที่สุดนาโปลีก็ยอมรับข้อตกลงมูลค่าราว 80 ล้านยูโร ซึ่งรวมถึงโบนัสบวกกับเงื่อนไขการซื้อขาดและการเจรจารายละเอียดตามปกติ เรามีเป้าหมาย เรารู้ว่าเราต้องการอะไร และเรารู้ว่าต้องการประสิทธิภาพขนาดไหนในแชมเปี้ยนลีก โอซิมเฮนกล่าวกับกาลาตาซาราย เราอยากทัดเทียมกับทีมชั้นนำ มันอาจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เราจะค่อยๆพัฒนาไปทีละขั้น เรามีความสามารถเฉพาะตัวที่จะสร้างความเสียหายให้กับทุกทีม เส้นทางสู่ดวงดาวของโอซิมเฮนไม่ได้ราบเรียบ แต่เต็มไปด้วยขวากหนามมากมาย เขาได้สร้างชื่อเสียงขึ้นมาครั้งแรกในเวทีฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี และคว้าตำแหน่งดาวซัลโวมาครองด้วยสถิติ 10 ประตูที่ยังไม่มีใครทำลายได้ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้โลกทั้งใบได้เห็นถึงเพชรเม็ดงามจากแอฟริกา แผลเป็นบนใบหน้าของเขาไม่ได้เป็นเพียงร่องรอยบนผิวหนัง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งและจิตวิญญาณนักสู้ที่ไม่อาจยอมแพ้ ต้นกำเนิดบาดแผลเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายน ปี 2021 เมื่อโอซิมเฮนเข้าปะทะอย่างรุนแรงกับมิลัน ชักกริเอีย นักฟุตบอลจากทีมอินเตอร์มิลาน เขาต้องเข้ารับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วน อุบัติเหตุครั้งนั้นทิ้งร่องรอยความเจ็บปวดอันหนักหน่วงไว้ โดยกระดูกโหนกแก้มและเบ้าตาแตกหลายจุด ซึ่งแพทย์ต้องใช้แผ่นโลหะและสกรูมาถึง 18 ตัว เพื่อเชื่อมต่อกระดูกเข้าด้วยกัน เครื่องป้องกันที่กลายเป็นเอกลักษณ์หรือหน้ากากที่โอซิมเฮนสวมใส่เพื่อปกป้องใบหน้าของตัวเองจากอาการบาดเจ็บซ้ำ เขาจึงสวมหน้ากากป้องกันเมื่อกลับมาลงสนาม ซึ่งกลายเป็นภาพลักษณ์ที่โดดเด่นและเป็นที่จดจำของแฟนบอลทั่วโลก ศัลยแพทย์ที่ทำการผ่าตัดเผยว่า บาดแผลนี้ร้ายแรงจนเกือบทำให้เขาตาบอด และเตือนว่าหากเกิดการปะทะรุนแรงซ้ำอีกครั้ง ผลที่ตามมาอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต แม้จะเป็นเครื่องเตือนใจถึงเหตุการณ์ที่เกือบฆ่าชีวิต แต่โอซิมเฮนกลับเลือกที่จะเปลี่ยนบาดแผลให้เป็นพลังขับเคลื่อน เขาเล่าว่าหลังการผ่าตัดใบหน้าของเขามีความรู้สึกที่เปลี่ยนไป เรื่องราวของแผลเป็นบนใบหน้าของโอซิมเฮนจึงไม่เพียงสะท้อนถึงการเอาชนะความเจ็บปวดทางกาย แต่ยังบอกเล่าเรื่องราวของความกล้าหาญและความไม่ย่อท้อในจิตใจของนักฟุตบอล ที่ต่อสู้จนประสบความสำเร็จในที่สุด เขาคือดาวยิงที่เต็มไปด้วยสัญชาตญาณอันเฉียบคม สามารถเปลี่ยนโอกาสเพียงเสี้ยววินาทีให้กลายเป็นประตูได้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่เบื้องหลังความแข็งแกร่งนั้น เขายังคงเป็นชายหนุ่มที่มีความเมตตาและไม่เคยลืมรากเหง้าของตัวเอง แผลเป็นบนใบหน้าจากการบาดเจ็บไม่ได้บั่นทอนกำลังใจ แต่กลับเป็นเครื่องเตือนใจว่าความเจ็บปวดในอดีตได้หล่อหลอมให้เขากลายเป็นคนที่แข็งแกร่งในวันนี้ วิกเตอร์ไม่ใช่นักฟุตบอลธรรมดา หากแต่คือบทกวีแห่งชีวิตที่ร้อยเรียงขึ้นจากความยากลำบาก สู่ความสำเร็จอันเจิดจรัสจากสลัมไนจีเรีย ที่ซึ่งชีวิตต้องต่อสู้ดิ้นรนทุกวันเพื่อความอยู่รอด เขาก้าวเดินด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยไฟปรารถนาที่จะเปลี่ยนชะตากรรมชีวิตของตนและครอบครัว โอซิมเฮนจึงไม่เป็นเพียงนักเตะที่สร้างความตื่นเต้นในสนาม แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจที่ส่งต่อให้กับผู้คนมากมายว่า แม้ชีวิตจะเริ่มต้นจากจุดที่มืดที่สุด แต่ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ ก็สามารถส่องประกายได้ เจิดจ้าไม่แพ้ใครสำหรับผมแล้วที่นี่เป็นสถานที่ที่น่าอัศจรรย์จริงๆ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมทุกครั้งที่ผมไปไนจีเรีย ผมจะไปที่นั่นเสมอเพื่อแสดงความขอบคุณ เพื่อแสดงให้เด็กๆเห็นว่าผมสามารถผ่านพ้นที่นี่ไปได้ ผมเชื่อว่าพวกเขาก็ทำได้ วิกเตอร์ โอซิมเฮน